ในคำว่าคาบูเล็กคาบูใหญ่นั่นนี่ก็การจ่ายน้ำมันล้วนๆใช่ไหมครับ
เขาเรียกอะไรอัตราเร่งรอบต่อเวลา
มันจะยังไงกว่า
ของใหญ่มันก็รุนแรงกว่าแน่นอน มันจ่ายได้เร็วกระแทกกว่าได้เร็วแต่ด้วยความเร็วสูงสุดของเครื่องยนต์แล้ว มันก็จะไปอยู่ที่เดียวกัน
บางคนแบบอุ้ยผมกัดฟันเก็บเงินวันละ200เลยจาน
ครับ
ผมแบบอยากจะแบบซื้อคาบูใหญ่สักลูกนึงของแท้เลย10,000
ครับ
กว่าบาทหมื่นต้นๆ
ครับ ส่งงานคาบูใหญ่น่ะแพ้ได้10ปลายส่งงานลูกเล็ก
10
เนี่ยคาบู30 11-0ครับ เท่ากันเลย
11-0เหรอ
สนามเดียวกันด้วย ถ้าไปกันไกลๆ เสร็จลูกเล็กนะครับ
การจูนคาบูเบื้องต้น
ครับ ครับ
ซึ่งคนที่พอทำรถเป็นทำได้แน่นอน
ครับผม
ลูกเล็กก็ใช้หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกันหมดเลยครับ
นะครับเปลี่ยนนั่นนี่
ครับ
เหมือนกันนะครับ
หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลย
ส่วนไอ้คำว่าคาบูเล็กคาบูใหญ่นั่นนี่ก็การจ่ายน้ำมันล้วนๆใช่ไหมครับ
ผมไม่เรียกการจ่ายน้ำมัน
เขาเรียกว่าอะไรครับ
ผมเรียกว่า อัตราเขาเรียกอะไรอัตราเร่งต่อรอบต่อเวลา
มันจะยังไงกว่า
ของใหญ่มันก็รุนแรงกว่าแน่นอน มันจ่ายได้เร็วกระแทกกว่าได้เร็ว รอบต่อเวลาดีกว่าแน่
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับแต่ด้วยความเร็วสูงสุดของเครื่องยนต์แล้ว
สำหรับ
มันก็จะไปอยู่ที่เดียวกัน
อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปลายจะดีกว่าเพื่อนนี้
ไม่ครับ
อ๋อเหรอเพิ่งทราบ จะถามว่าเปลี่ยนบางคนแบบอุ้ยผมกัดฟันเก็บเงินวันละ200เลยจาน
ครับ
ผมแบบอยากจะแบบซื้อคาบูใหญ่สักลูกนึงของแท้เลย10,000
ครับ
กว่าบาทหมื่นต้น
ครับ ผมขออนุญาตพูดระดับเซียนๆที่ส่งงานกันเลยนะแต่ผมไม่พูดชื่อนะ
ๆอ่าฮะ ครับผม
ผมแค่ดูหน้าเฟซ ผมก็ดูหน้าเฟซเอา
อ่าครับ
ส่งงานคาบูใหญ่ ส่งงานคาบูใหญ่นะ
ครับ
11-0
อืม
ส่งงานคาบูเขาเป็นคาบูแท้นะ
ครับ
ผมพูดถึงเขา แต่ผมจะไม่พูดชื่อเขา
ครับได้ครับ
เขาส่งงานคาบูใหญ่นะแท้ ด้วยราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้หรอก
ครับ
11-0
ครับผม
อาจจะฟุกได้9เอ้ยได้10ปลายอาจจะฟุก
สิบสิบ
อาจจะเอาหลักๆที่ได้
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
11-0
ครับ
ส่งงานลูกเล็ก เนี่ยคาบู30 11-0ครับ
อืม
เท่ากันเลย
11-0เหรอ
สนามเดียวกันด้วย
เฮ้ย
<laughs> แล้วปริมาณงานของเขาคาบูเล็กเยอะกว่าคาบูใหญ่ด้วย
โอ้โห
นี่คือคนระดับทำงานส่งเวลาเลยนะ นี่ผมพูดถึงเขาแหละแต่ผมจะไม่พูดชื่อแค่ผมแบบตามกระแสตามอะไรแล้วคอยสังเกตดูไง
อื ม คาบูเล็กเนี่ยนะ
ครับผมคาบู30มิลของแท้ไอ้อะไร634อะไรอะนะ
อ่าฮะเคเลียม
นั่นแหละเคเหลี่ยมเขาส่งงาน ผมดูเวลาเลย11-0 11 ต้น
ไม่ต่างกันเลยอะ
ครับผม
ถ้าวางกันอย่างนี้ต่างกันนะหมายถึงขนาดนะครับ
ครับ แต่มันแล้วเขาต่างกันตรงไหน
<laughs> ครับผม
เขาต่างกันตรง200ครับ201โดนลูกใหญ่แน่ <laughs> ลูกใหญ่เปิดก็ได้ก่อนแน่ครับ
อ๋อ
แต่เวลาโดยรวมท้ายแล้วลูกเล็กไปได้ท้าย
ว่ากันง่ายๆ
เวลาเท่ากัน
1,000 เมตรนะครับคิดว่าใกล้ๆกันไหมถ้า1,000 เมตร
1,000 เมตร
โลนึง
1,000 เมตร1,000 เมตร
ก็ยังสู้ใหญ่ไม่ได้เนาะ
สู้ใหญ่ไม่ได้นะ
เนาะ
เขาได้ลูกเปิดมาก่อน
อืม
ลูกเปิดลูกกระชากเขาได้มาก่อน
ฉีกหนีเลย
ใช่ครับ
โอเค
เขาเปิดหนีแน่
โอเค
ก็คือพื้นที่ต่อเวลาระยะเวลาเขาสั้นกว่าการทำงานเขารวดเร็วกว่า
แล้วจานช่วยถือคาบูทั้งสองอันนี้หน่อยฮะคิดว่าหลักการการทำงานเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับ
ต่างกันที่ขนาด
ต่างกันที่ขนาดกับแรงกระชากการดูด
อารมณ์มันก็เหมือนกับการรถคันหนึ่งใช้ลูกสูบ61 มิลกับลูก59จริงไหมก็แค่ใหญ่กว่านั่นนี่
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือขนาด
ใช่ครับ
แต่ในเรื่องของเวลาก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของช่าง
ครับ ครับ
ที่เขาทำ
ครับ
ตั้งแต่การที่ดูดอัดระเบิดคายจริงไหมก็คือแบบต้องสมบูรณ์จริง
ครับ เพราะคาบูสองอย่างนี้ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก
ๆครับผม
คุณใส่เครื่องยนต์ตัวเดียวกันแรงดูดมันเท่ากันนะ แรงดูดในเครื่องยนต์เท่ากันนะ
อืม อ๋อเหรอ เท่ากัน
ใช่ผมพูดในเครื่องยนต์ที่มันดูด
ครับ
เท่าเดิมนะใส่ใหญ่มันก็ดูดเท่านี้ใส่เล็กมันก็ดูดเท่านี้
อืม
<laughs> ถามว่าไหนถ้าไปกันไกลๆ เสร็จลูกเล็กนะครับผมยืนยันว่าเสร็จลูกเล็กนะ
อ๋อ
อัตราการต่อเนื่องอัตราการฉีดมัน smooth ตลอด
ครับ
ลูกใหญ่นี่คือเวลาเราไปไกลๆอ่ะอากาศ
มัน ครับ
พื้นที่อากาศมันเยอะ
ครับ
ครับเขาไม่ต้องการอากาศแล้วเขาต้องการน้ำมัน
ก็จะมีอาการ อ๋อคือ
เขาต้องการความเร็วสูงต้องการแรงม้าต้องการให้เครื่องยนต์เย็นลง
อ๋อ
แต่อันนี้เขาค่อยๆลินไป
อืม
คืออากาศกับน้ำมันเขาค่อยๆลินไปแต่ว่าลูกใหญ่อ่ะ
ครับผม
อากาศมาเลยมากว้างๆเลย
ครับ
แต่น้ำมันไปหน่อยเดียว
อ
แต่ถ้าลูกต้นผมจะไม่เถียงเลย
ืม อ่า
ลูกโลนึงอ่ะในระยะโลนึงผมไม่เถียงเลย
เอาง่ายๆคือ ในเรื่องของ quarter mile เราก็ต้องยอม
ครับผม ต้องยอมครับ
แต่ถ้า
ต้องยอมคาบูใหญ่
แต่ถ้าอาจารย์จะทำรถทิปให้ลูกค้าหรือว่าคนรู้จักหรือว่าคนที่ศรัทธาอาจารย์ก็แนะนำลูกเล็ก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ผมว่าขี่สนุกนะ
อ
ขี่สนุกแล้วก็เรื่อง
ื ม
ปัญหารอบต้นๆวูบวาบวูบวาบอะไรไม่ค่อยมี
โอเค
ครับ
เข้าใจแล้วฮะ และนี่ก็เป็นสาระความรู้ที่ นานๆได้เปิดเผยไหมครับถือว่าออกสื่อ
ไม่ครับถ้ามีคนถามผมก็ตอบผมตอบหมด
อ๋อเหรอเดินเดินดุ่มๆเข้ามาก็
ครับผมไม่ได้ปิด ตอบครับผมก็ตอบให้
ตอบได้เลย รู้สึกว่ามีการสอนด้วยเหรอสอนตัวตัวนี่คืออะไรครับ
อันนี้ผมเปิดคอร์สสอนครับ
เฮ้ยสนใจ
ครับ
ติดต่อป๋าชัยได้เลยนะครับ
เปิดแล้วฮะเปิดคอร์สสอนให้ปฏิบัติจริงเลยครับให้มานั่งทำเองเลย
สมมติผมมาเรียนก็อาจารย์ก็จะสั่งเออหรือตรงนี้ดูตรงนี้ศึกษาตรงนี้นะ
เอา ใช่ครับ คุณทำรถอ่ะคุณรื้อประกอบเป็นแน่นอน
อ่าฮะ
แต่คุณมาเรียนเนี่ยผมจะสอนเทคนิคว่า ทำอะไรตัวเลขอะไรใส่เข้าไป
ครับ
มันได้อะไร แล้วหน้าที่คุณคือคุณเจียวเองเลย
โอเค
คุณเจียวเองรูมันอาจจะเบี้ยวมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวผมดูทางให้ตรงนี้ถูกตรงนี้ผิดแก้ตรงนี้แก้ตรงนี้ทำตรงนี้ได้อะไรทำตรงนี้ได้อะไรแล้วก็คุณประกอบเอง
โอเค
คุณจูนเองแต่ผมคอยกำกับแค่นั้นเอง
รับตัวครั้งละคนหรือว่าวันละคน
ได้หมดครับได้ครับ
เป็นมากันเป็นแก๊งก็ได้
มา 10 คนก็ได้ครับคุณเอารถมาคันหนึ่งกำตังจากกระเป๋ามา
มีชอล์กมีกระดานไหมจ๊ะอย่างกับโรงเรียนเลยอ่ะ แต่นี้ในแง่ของปฏิบัตินะครับ
<laughs> ครับ ก็หลายๆคนทักมาถามว่า เรียนออนไลน์ได้ไหมอะไรไหมผมบอกไม่ดีกว่ามันไม่ลึกซึ้งมันไม่เปื้อน
อ่า อืม
มันไม่ได้คุยกันแบบเนี้ย
อ่าอ่า
คือมันคุยออนไลน์มันถามคำตอบคำ
ครับผม
มันไม่เห็นภาพ
โอเค
นั่งแบบมือดำๆกันเลยเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันหัวชนกันเลย
ถ้าพูด
คุณมีความคิดอะไรคุณรู้อะไรคุณพูดมาคุณทำไป
อ่ะฮะ โอเค
ผมมีของผมแบบเนี้ยคุณอยากเรียนกับผมผมมีแบบเนี้ยแล้วคุณทำไป
ครับ สิ่งที่เขาจะได้กลับไปผมว่าไม่ใช่น้อยแน่นอน
ครับ
ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนเป็นสื่อแล้วก็มาทำสัมภาษณ์ผมยังรู้สึกว่าเราได้ความรู้
ครับ ครับ คุณกำหนดเวลาระยะทางตัวเลขมาเลยเอาสติ๊กเกอร์แปะมาเลยคุณจะเอาตรงไหน
แล้ว ครับ อืม
แล้วเดี๋ยวผมกำหนดให้ทำข้อเหวี่ยงทำแบบไหนได้อะไรทำเสื้อแบบไหนได้อะไร
โอเค ครับ
กำลังอัดที่สมดุลควรเป็นยังไง
ครับ
ครับ
สุดยอด
แม้กระทั่งท่อไอเสีย
อื
ที่สมควรและวิธีแก้ไข
ม สามารถแก้ได้
ผมให้หมดผมให้หมดเลยครับ
ครับ
รถคุณมาแบบห่วยๆเลยเอาห่วยๆเลยนะเดี๋ยวผมเอาวิธีแก้ไขให้
อาจารย์ห่วยๆแบบท่อเดิมมาเลยอ่ะ ท่อเดิมวิ่งได้ไหม
ได้ครับ
น่า เอาอีกแล้ว
เพราะเดินวิ่งได้ครับ
คุยคาบูแต่วันนี้ไปท่อแล้วโอ้เยอะเหลือเกินที่นี่
<laughs>
ไม่เป็นไร ก็ผมบอกเลยผมอยู่กรุงเทพเนาะ ผมรู้สึกแบบว่ายินดีนะถ้าจะขับรถมาที่วังน้อยเลยก็นั่นแหละพิกัดก็อยู่ตรงข้ามเทศบาลบ้านสร้าง
ครับ ใช่ครับ
วังน้อยนะครับ
บ้านสร้างไม่ใช่วังน้อย
ใช่ไหม
เทศบาลบ้านสร้าง
เทศบาลบ้านสร้าง
ครับผม
ก็คือถึงแยกวังน้อยก็เลี้ยวใช่ไหมเขาให้เลี้ยว
ใช่ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมา สองไฟแดง
สุดยอดได้อะไรเยอะมากๆจัดไปครับอาจารย์ตอนนี้เริ่มอยากหาอะไรให้อาจารย์ทำมั้ยเนี่ยเดี๋ยวก่อน NIR ดีไหมอาจารย์
ได้ยินดีครับทำให้ฟรีด้วย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล
ทำให้ฟรีด้วย
้ว บางคนบอกเลยนะผมไปถ่ายที่ไหนก็คนอื่นเขาจะทำให้ฟรีนะนี่คือผมตรงผมไม่ได้บังคับนะผมแบบว่าคืออาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเขาอยากจะทำให้
ไม่ผมก็พูดจากใจไม่ใช่ว่ามาเตรียมกันก่อนนะ
เออ
คือผมสายงานนี้อยู่แล้วผมก็อยากพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน
อ๋อ
ผมพูดเพื่อผมอยากพิสูจน์ตัวเอง
ครับผม
ผมทำให้ทีนี้ถ้า การทำให้ถ้าผมบอกมีค่าใช้จ่ายทุกคนก็จะลังเล
อ่า
นี่ผมบอกทำให้เพื่อพิสูจน์
อื
ว่าผมทำได้
ม
ของทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดคือผมผลิตได้ทำได้
ครับ
คิดได้
ครับ
แล้วก็สำเร็จได้
ไม่ใช่สูตรที่มโนขึ้นมา
ครับ ผมสามารถที่จะกำหนดสเตอร์ก่อนวิ่งได้เลย
อือฮึ ครับ โอเค
คุณใส่ 117 18ผมไล่บอกระยะทางมาผมกำหนดสเตอร์ได้เลย
ว้าว อุ้ยอย่างผ
<laughs> ผิดพลาดก็แค่วันเดียว
มล้อ17คู่อย่างเงี้ยเครื่องยนต์ทำมาเต็มแล้วผมอยากจะวิ่งสัก1,000
ครับ ครับ
เมตรจานพูดได้เลยใช่ไหม
ครับ ได้เลยครับ
เฮ้ย
ผมกดอัตรารอบ เครื่องผมมีรอบเครื่องยนต์ผมกดอัตราทด ลงคลัตช์ลงสเตอร์ลงล้อผมจบละระยะทางผมจบละ
นั่ นจัดไปครับวันนี้พูดถึงสาระของคาบูหวังว่าคนที่ได้ดูคลิปนี้น่ะจะได้ความรู้กลับไปไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับป๋าชัยวังน้อยด้วยนะครับทุกๆคนผมถ้าพูดว่าผลตอบรับดีแล้วทุกคนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมผมสามารถเข้ามาถามได้ไหมเอ่ย
ถามได้ไงครับผมไม่หยิ่งผมตอบทุกคน
ตอบทุกคนนะ
ครับผมไม่หยิ่งครับผมตอบทุกคนแค่ว่าจังหวะที่เข้ามาถามผมมีเวลาไหมผมทำงานอยู่ไหมแค่นั้นเอง
โอเคครับ
<laughs> แต่ตอนเย็นมาผมก็ยังไม่ค่อยได้นอนไล่ตอบ
ไล่ตอบเลย
<laughs> ไล่ตอบ
เดี๋ยวถ้ามุมว่าอยากรู้อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวผมจะมาถามให้เองเพราะว่าผมจะเป็นคนอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวป๋าก็ไปดูแล้วกันเนาะว่าเขาต้องการอะไรนะครับ
ครับ ครับผมครับผมครับผม
ในวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องคาร์บูเรเตอร์ นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับและถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับรีวิวร้านต่างๆหรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง 2T MotoBike นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับที่ ID Line ดังนี้นะครับ BASICZA ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะฮะ